โอ้ เป็นไรไหมครับโทรแจ้งตำรวจดิ โอ้ โหต้น ทำไมมันล้มอ่ะ
มันปวกกินแล้วค่ะ
โอ้
ตรงนั้นมันไม่ด้านปวกกิน
โอ้ฝนมันตกด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับฝนมันไม่หนักขนาดนั้น
โอ้โห
ต้นไม้นี่ไงมันงัดรากเนี่ย
มันงัด
โอ้
รากขึ้นมาเอง
มีคนเจ็บไหมครับอ๋อเฮียโทรแล้วเนาะ เป็นไงมั่งไหมครับ โอ้ยโชคดีมากเลยอ่ะ อีก
เจ็บหน้าอกเจ็บหน้าอกไอ้ถุงลม โดนถุงลมกระแทก
โอ้
มันล้มพอดีเลย
มาคนเดียวเหรอครับ
มาสองคนครับ
โอ้โชคดีมากเลย นิดเดียวเนาะอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้ ตรงเนี้ยแล้ว รอกัน โอ้โห โอ้โหต้นไม้ โอ้โหต้น มันหลายปีแล้วไอ้ต้นนี้เนาะ
ไปแล้วไง ไม่ได้ค่ะ
น่าจะถุงลมอ่ะ โอ้โห ดูสภาพรถ คุณลุงคุณป้าไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ นั่งอยู่โคตรตกใจอ่ะ โอ้โห โอ้รถติดไปไม่ได้แล้วครับ นี่ลุงเจ้าของรถลุงเจ้าของรถต้องของพระดีแน่เลยเนี่ย <laughs> ของพระดีแน่เลยเนี่ยมีของดีไหมลุง โอ้โหโชคดีมากเลยอ่ะ
ตกใจมากเพราะว่า ไม่ คิดว่ารถชน
คือคิดว่ารถมันชนเราใช่ไหม
ใช่
ผมนั่งอยู่นะนั่งอยู่ในบ้าน เห็นจะจ่าปุ๊บ
กุญแจ
ตกใจอ่ะ
มันปิดได้แล้วครับแต่มันดึงออกไม่ได้เพราะว่ามันไม่สุดล็อกคอมันเพราะพวงมาลัยมันขยับไม่ได้
เครื่องดับแล้วนะ
ดับแล้วดับแล้วโอเค โอ้โห เฮียโทรแล้วเฮียก็โทรแล้ว โอ้ โอ้โห ฟาดเคราะห์มากเลยอ่ะ นี่เลยสาเหตุเพราะไอ้ต้นไม้ต้นนี้
รากมันเปื่อยยุ่ย
มันหมดอายุอ่ะ
มันหมดอายุแล้วอ่ะน่ะมันเปื่อยมันนี่หมดแล้วอ่ะ
อือหือ
คุยกับพี่หวังเมื่อวานนี่เองอ่ะ
โอ้ โอ้โหว่าแจ้งให้เขามาตัดดีกว่า
ต้นหน้าบ้านป้าปูอีกต้นหนึ่งอ่ะชนเมื่อวานนี่เองรถอ่ะรถโคงอ่ะ
โอ้โห
รถบัสรถทัวร์เข้ามานี่เฉียวตลอดเลยนะแล้วบอกให้เขาตัดเขาไม่ตัด
โอ้โห รากมัน หมดแล้วโอ้โหมันยุ่ยหมดเลยเนี่ย
มันไม่มีรากแล้วมันมีอันรากนั้นรากเดียวเนี่ย
แล้วพอมันชื้นโดนฝนด้วยผมว่าเนาะ
มันยุ่ยหมดแล้วน่ะ ใช่แล้วลมเมื่อวานลมแรง
ฝนไม่แรงไม่ได้
เล่นซะตกอกตกใจครับ
มันฝนไม่เยอะน้ำไม่หลากแล้วไม่มีฝนเลยเนาะ
ถ้าอีกประมาณ2 ฟุตก็ตาย
โอ้โห นิดเดียวอ่ะ ก็ถึงผมบอกโชคดีได้เบรกไหม หรือไม่ทันเบรกเลย
ไม่ได้เบรกเลย
โอ้โห คือแบบ นั่งอยู่ดิอุ้ยอะไรตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยผมอะ คือพอได้ยินเสียงมันทำอะไรไม่ถูกเลย
ผมก็คิดว่าผมผิดไง
คิดว่าใครมาชนเราใช่ไหม
หรือว่าเราไปชนท้ายเขาเพราะว่ามันนะ
โอ้โหใครก็คาดไม่คิดอะใครจะคาดคิดขับรถมาเนี่ยเฉยๆแล้ว โอ้โห
ผมกลัวว่า ไอ้หัวเข่ามันจะ
แต่ดีมีถุงลมช่วยได้เยอะเลยน่ะ แต่ลุงน่าจะมาไม่เร็วมั้งฮะมาไม่เร็วไม่เร็วแล้ว ลุงน่าจะมาไม่เร็วอ่ะ โอ้ ลุงมีรถมีประกันว่าเรียกประกันได้เลย เรียกประกันได้เลยนะ อ๋อ โอ้โชคดีมากที่ไม่มีคนเจ็บ โอ้โห
รถเก๋งสีร่วมครับ
โอ้โหสภาพ โอ้โห แม่งเราขับรถ โอ้โหต้อง เตือนเพื่อนๆทุกท่านเลยครับหน้านี้หน้าฝน <laughs> ต้นไม้หัก โอ้เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดอะแบบเนี้ย เรา ขับมาปกติลุงแกขับมาปกติ
รถมันก็ล้มเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้ยดีนะคนขับไม่เป็นอะไร
เนาะ โอ้ดีลุงแกไม่เป็นไรไง
พี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะคนขับ
ทั้งลุงกับป้าแกออกมาหาอะไรกินบ้านแกอยู่สถานีรถไฟเนี่ย โหเป็นเราอะผมนั่งอยู่นั่งอยู่ตรงsabuysoftน่ะ แล้ว อยู่ๆก็แบบต้นไม้นี่ร่วงแล้วตกใจกันหมดเลย โอ้โห โคตรโชคดีเลยอ่ะ โหลุงแก ก็ คนเราก็ไม่รู้จะอุบัติเหตุจะเกิดเมื่อไหร่นะครับ ก็ขับรถ จะบอกประมาทก็ไม่ได้ประมาทเลยอ่ะ ลุงแกขับของลุงแกมาดีๆอ่ะ โอ้ ไอ้ต้นนี้แม่งร่วงเลย โอ้โห มัน จริงๆต้นไม้ตรงข้างทางนี่ถ้า ต้นไหนหมดอายุก็สมควร ตัดทิ้งได้แล้ว ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ถ้าเกิดว่าลุงแกเสียชีวิตขึ้นมานี่โอ้โหเศร้าเลยล่ะ มาสองคนตายาย โอ้ นี่ยังเหลือต้นหนึ่ง น่าsabuysoftเลยในตรงเนี้ยต้นนี้ต้องโค่นทิ้งได้แล้ว ฝนก็ตกแล้ว ดูสภาพเครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงอะ
เครื่องน่าจะได้ครับ
ดูเครื่องจะพังหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
น่าจะได้อยู่แต่แข็งแตก
โอ้ ลุงแกมีของดีแน่นอนเลยเนี่ยโอ้โห